มีแบบ บ่ฮ้อนแบบดีแบบ บรรยากาศแบบใดครับแบบวิวแบบสวยมากอยู่เขื่อน อุบลรัตน์
ลองสดๆได้ฟังเนี่ยลองสดๆได้ฟังเนี่ย
เพียงเดียวครับ
จะขึ้นในแผ่น
เรื่องสวนเหรอ
ขึ้นในแผ่นมาน่ะ
ก็คือมากๆแล้วเนาะครับ
ถึงมาก ผมไม่ได้ใช้คำนี้
เบาคือจังกัน
เจ้าผิดเจ้าบ่ขอโทษอ้ายโกรธเจ้าบ่เคยอ่อย คนเด้อครับบ่แม่นลดอ้อย พอสิได้คอยบรรทุกความเจ็บ อดทนจนฮอดมื้อนี้ ก็ย้อนว่ามีแต่เจ้าผู้เดียว แต่มื้อนี้อ้ายเบิดทางเกี่ยวขอบินเดียวกับหัวใจห่าง
เลิ
ครับผม
ศ
ทีมงาน
โอเคเอา ส่งคลิปเบื้องหลังไม่เบื้องไงเด้ออะไรสุดในกล้องนั่นอะไรสุดด้วยนี่
ขอไล่สดอยู่ใช่ไหม ครับได้ครับ
ทีม
สวัสดีครับ FC ครับสวัสดีครับ
โทรมาเช็คซื้อปิดกล่องอะไรปิดกล่องอะไรมันมา
ปิดกองแล้วครับ ถ่ายชั่วโมงเดียวหนึ่ง ถ่ายชั่วโมงเดียวครับ
เก่งมากมืออาชีพมาก
เป็นอาชีพมาก บอดครับ ภาพแบบสวยครับบอด
โอเคโอเค
รอติดตามเลยนะครับ
โอเค
โอเคครับ
ฟังแน่นอนเพลงนี้สัน
ลิงก็
ก็แค่ได้ยินคำว่าขอโทษตอนแรกเพลงนี้จะให้คอยร้องเลยแต่ว่าคอย มันมีหลายอย่างคอยก็ไม่ได้อยากร้องนั่นแหละพี่น้องคอยเรียกว่า ให้กล่องร้องดีกว่าเพลงนี้มันอาจจะดังครับว่า คันเพลงใดคิดว่าน่าจะดังนี่ก็ไม่ได้ <laughs> เรื่องแต่วาสนา คุณบิ๊กอย่าลืมซื้อบัตรจองตัวนะครับพี่น้อง
ส่งลิงก์ไปแล้ว กดลิงก์เลยนะคะ
มึงก็ปักได้นี่มีไม่ใช่หรอ
ฮะกลับอะไรไม่ต้องขอความซื้อ
อ๋อเหรอ เป็นไอ้มีข้อความบ่
อืม
ตึ๊ดตัวเถอะ
ต้องให้บอสว่างผู้เดียวให้ผู้อื่นส่งไปบ่ได้เลย
บ่
แต่ว่า
แต่มันมาคืนนั่นนี่เด้
แม่นครับผู้ใดส่งก็บ่ขึ้นนอกจากบอสที่เอาในข้อความแล้วครับ
อ๋อ
ว่างแล้วก็ปัก
เออนี่ว่าอยู่ส่งไปรู้คือในหัน
แต่ว่าถ้าบอสออกไปปุ๊บ ออกไปคัดลอกปุ๊บเสียงมันก็หายไปเลย
เอ้ย
ไลฟ์สดก็มิด
ได้
มื่อนี้นักร้องไม่ให้ไปถ่าย
จริงๆ
MV ครับนักร้องใหม่เราไปถ่าย MV น้องก้องวายุโตเกียวมิวสิก เพลงนี้ขอหนึ่งนมาแรงเด้อดันดันหนึ่งนมาแรงนะครับ ดัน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 หนึ่งนมาแรงพี่น้องเพลงใหม่ขอเสด็จ MV เอง
ขอ100 ล้านวิว
โอ้ยลานมิวไงมันขอสักก่อน พ่อพี่ยังขายแซฟโตเกียวอยู่ไหมคะขายอยู่ครับสั่งได้นะครับ ยังขายอยู่ครับผมโอ้โห ใจเย็นๆ
ใช่ยังก่อน
เซรั่มโตเกียวยังขายอยู่
ตอนนี้บอกว่าบอกโปรโมทมั้ง
กับโปรโมทอยู่ ได้ต่อนั่นดิ
อืม ของ
จองแล้วค่ะเมื่อคืนก็ดูจนจบสนุกบ้างไหม FC สามารถติชมเข้ามาได้นะครับเรื่องของ การแสดงคอนเสิร์ตเรื่องของอะไรต่างๆสามารถตีส้มเข้ามาได้ครับว่าแก้ไขมองใดเนี่ย แต่ว่าเรื่องเวทีมันแก้ไขยากครับพี่น้องเพราะเวทีเครื่องเสียงยังเป็นของเขาเราไปแต่ตัวและหัวใจและชุดนักดนตรีแดนเซอร์เวทีทุกอย่างเป็นของเขาหมดเลยมันเป็นการรับเชิญมันเป็นงานรับเชิญเนี่ย มันเป็นงานรับเชิญแบบ เต็มทุกคนในค่ายไปหมดไปยกค่ายแต่ว่า ความหมายคือว่า เวทีเป็นของเขาเขาสามารถคุ้มไฟเลยแต่ว่าเดี๋ยวสิลองขอว่าไฟซองหนา ลองคุยกับแต่ละงานว่าเวทีเขาอยู่แล้วเขาขอไฟส่องหน้าอีกนิดนึงเพราะหน้ามันมืด
ได้ ได้
เมื่อคืนเห็นเวทีไก่รู้แล้วมันน่าสิมืดเพราะว่าไฟ
ไม่เที่ยวกัน
บริซองมันนี่จังซี่หรือว่าบริซองขึ้นมาทางนี้
แม่มันไม่ไฟส่องจากพื้นส่องขึ้นมาจากหน้าอย่างนี้
คือ
มันถึงจะขาว ขอ MV ฮอยใจบั้งไฟแสนเวอร์ชันสแตมหน่อยจ้า
cover version สิบ่
Cover
เขาเบอร์
อืม
cover เวอร์ชันสแตม
ซึ่งมันดังอีกรอบนะ
เราหาเพลงใหม่ที่ดีกว่านั้นได้อยู่นะ
ได้
ที่ว่าแบบปังก้ว่านั้นนะแบบ
ได
เอาแบบแนวหมอลำกัน
ไม่ มันต้องปังไปได้สิคนเรา
แม่น
ทำไมไม่ร้องแต่ต้องเอาเพลงเก่าๆมาซ้ำร้องอย่างนั้น
แล้วเขาเอาไปของหลายคนเหรอเนาะ
โอ้ยสั่งแต่งเขาเดี๋ยวอะไรดอกบิ๊กพูลินนะ
มือเดียวแล้ว
ขอเพลงที่เข้ากับน้องสแตม อะไรนะ
มือเดียวแล้ว
มือเดียวแล้วฉันสร้างนั่น บิ๊กพูลินเนี่ยฉันก็สร้างขึ้นกันมือเดียวแล้ว เพลงบั้งไฟแสนเนี่ยฉันเป็นคนสั่งเลยว่าฉันขอความเป็นบั้งไฟขอเป็นความเป็นยโสธรเป็นสาวยโสธร
อันนั้นร้อย
อันนี้เอาละเอียดนี่ละ
ออกมากระดังใช่ป่ะ
สแตมป์ต้องมีหอโหวตเด้ร้อยเอ็ด
อันนี้เอาละเอียดว่านี่สแตม
หัวบวชบ่
เออเอาไปทางหอโหวต
เก่าบ่
บ่เก่ากับพวกบึงพวกอิหยังกับพวกไดรู้ครับ
หัวบวชบ่เก่าบ่ เดี๋ยวสั่งแป๊บเดียวฮะล่ะแต่ว่าสแตมไม่อยากเป็นหมอลำปะใดอยากเป็นแบบสไตล์แบบ ใหม่
ผู้ชายอะไร
ลูกทุ่งอินดี้
ๆเรานี่ลูกทุ่งอินดี้ดีกว่า
ลูกทุ่งอินดี้มันไปได้กว่าไปกว่า
ใช่
เราขายได้ทุก
คือลูกทุ่งอินดี้เนี่ยมันขายกว้าง
จัดไป
ในสังคมตลาดร้องเพลงแต่ว่าบั้งไฟแสนนี่มันร้องจะเป็นหมอลำดิเฉพาะคนหมอลำดิถึงร้องได้
เออ
ภาคอีสานตอนบนห้อง
มันเป็นโอฮะโอฮะโอฮะโอถ้าคนฟังเพลงแบบลูกทุ่งเขาร้องไม่ได้
ถ้าสแตมป์เอาไปทางแบบทางเดือเดียงดังกันสิ ไปคืออยู่หรอก
ประมาณนั้นแหละ
สไตล์นั้นนะเออ
นั่นต้องเป็นสไตล์แบบเสียงดับที่มันสีหรือแบบนี้โทนแบบนั้น
เออ ลูกทุ่งอินดี้
นั่น
ใช่มันได้ทุกแนวนะ
ในทุกแนว
ต้องเอาทุกแนว
แต่เป็นลูกทุ่งอินดี้มันฟังมันขายได้ทุกภาคส่วน
ขายภาคเหนือก็ได้
ภาคเหนือก็ฟังได้
เมน
ใต้ก็ฟังได้
เราอาจจะไปเที่ยวเราอาจจะได้ไปเที่ยวเชียงใหม่นะ
ดีแล้วค่ะเมื่อวานแต่ถ้ากล้องกับเจนนี่เล่นกว่านี้จะดีมากค่ะสันอ๋อก็เวลามันน้อยแหม2 ชั่วโมงขนาดเราขึ้นก่อนขนาดเนาะ
ขนาดเราแถมนะปกติเราเล่นแค่
เรือต้องได้3 ชั่วโมงหรอถึงจะพอดี
ขนาด2 ชั่วโมง
เพราะนักร้องเราหน่ะมันเท่าวงใหญ่เลย8-9
กับ
คนน่ะ
เมน
แล้วมันร้องคนละ2-3 เพลงเอง
ขนาดแถมให้แต่ครึ่งชั่วโมง
รอคอยวันที่ไปขึ้นกับนุกไปนะคะโอเคครับ พ่อบิ๊กเพลงของน้องคอปเตอร์มีสิทธิ์ดังนะคะ มีสิทธิ์ทุกคนแหละ
เพราะครับ อันมือยุระย่องผู้ใดก่อนสิมาขึ้นเวทีนำ
เน้นกาแฟ
เออโปรโมทเลย
เนี่ยโปรโมทนะครับ
เน้นกาแฟเดี๋ยว
แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็เลดี้ใช่
กำนันกับผู้ใหญ่บ้านขึ้นด้วยกัน
ใครนะ
ลืมหมดสิ
เดี๋ยวของเพลงเรื่องหมดชีพ
เล่นดี
แลนดี้
เออแลนดี้แต่ว่าคอนเสิร์ตเขาจะก่อนเราประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วเราขึ้นต่อ
เอาแต่ว่าไม่ได้ขึ้นพร้อมกันใช่ไหม
ไม่คอนเสิร์ตเขาตั้งหาก
แต่เป็นทีเดียวกัน
เวทีเดียว
กำนันกับผู้ใหญ่บ้านตัวนี้
ตอนนั้นคือ
กำนันเน็กจะมาขึ้นเวทีโตเกียวมิวสิกจะมาอัน ขึ้นช่วงเราเหรอ
ไม่
หรือ
อะไร
โตเกียวมิวสิกอันไอตัวนี้กาแฟมานะ
นี่กาแฟจะมาขึ้นโคราชไม่ได้ไปขึ้นระยอง
เอา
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 รู้มาระยอง
บอคอยว่าไอ้อันนี้แลนดี้
บอกสรุป
อืม
ที่ว่าคือ
ฉันแต่ว่าฉันนอนระยองฉันได้ยินระยองกัน
บอก
เจ้าบ้านมาขอขึ้นนู่นระยอง
บอกมาขอขึ้นไอ้เวทีชุมพวงผมบอกไหม
หอชุมพวง
ชุมพวง
วันนี้อะไร
วันที่25
25เอากับไก่ตัวนี้อีก2 มือตัวนี้มือ23 24 25อีก 2มือ
ทำไมมันบ่มีอะไรสดนี่25
มี
มี
นี่ดีบอก24 25
สตรีม สตรีมทุกที่ไม่ใช่เหรอเป็นบอ
เอาเขาจะว่ามีคิวให้เขาบอกเขาจะไปรับงานเป็น25นี่ที่สองนะ
บอลก็ต้องเช็คแล้วครับ
เช็คให้แล้วเช็คให้นิกกี้ไปแล้ว
เออเช็คเอาได้ละ
แต่ที่เรียบร้อยแล้วครับ
เช็ค
มีทุกงาน
มีทุกงาน
จะดูก่อนว่ามีทุกงาน
เช็คนิกกี้ไปแล้ว
เมื่อกี้มันผมกับว่าอะไรเลย
เช็คให้มันก่อน
ผมเดี๋ยว
เอาเธอกับลูกหลานบอกผู้ชายเนาะ
นี่เหรอผม
ถ้าอยาก
ครับมาแล้วครับ
เช็คไปแล้วเช็คไปแล้ว
พี่เจนนี่ต้องให้แกใช่คือเจนนี่อ่ะให้แกเล่นเยอะอยู่แต่ว่าความหมายว่า มันยังไม่รู้ทางของการ
งานเรียนงานเรียน
งานแรกเดี๋ยวค่อยๆไปค่อยๆไปเนาะ ต้องแต่งเพลงมักบ่าวพ่อห้างค่ะ อยากให้น้ำตาลแนะนำตัวเป็นโตเกียวมิวสิกค่ะได้ครับ ได้ครับอันนี้กระเป๋าของพี่กิ่งมีมนนะครับใครที่อยากได้สั่งได้นะครับในตอนในไลน์นะครับสั่งได้
น้ำตาลโตเกียวมิวสิก
น้ำตาลอยาก FC อยากให้รายงานตัวเป็นโตเกียวมิวสิกส่งข้อความหาน้ำตาลก่อน
แล้วมาเตรียม
นัตตี้โตเกียวมิวสิก
ผลงานเพลง
น้องโต๊ดไอ้กะสิกดไล